เชียร์จนเหนื่อยตายกันไปเองนะคะอ่ะใครจะอึดใครจะถึกใครจะสู้คำเตือนนะคะเกมนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงนะคะอยู่ในระดับกลางนะคะเช่นมีการทำสงครามนะคะกระเด็นออกนอกแมปนะคะแล้วก็การต่อสู้นะคะอาจจะมี ใช้คำหยาบนะคะสักเล็กน้อยนะคะเด็กอายุต่ำกว่า13ปีนะคะไม่ควรรับชมหรือว่าต้องให้คุณพ่อคุณแม่มานั่งดูแล้วก็คอยแนะนำด้วยนะคะ สวัสดีกันทุกคนที่อยู่เทเกม EMPS โอ้ยโอเคมาต่อกันนะคะวันนี้หนูจะเล่น sandbox นะทุกคนคราวก่อนใครมาแนะนำ Legacy นะคะขึ้นทีนี้กว่าจะผ่านได้ฮัลโหล Legacy โคตรยากเลยวันนี้หนูจะมาเล่น sandbox นะคะเล่นแบบตามใจตัวเองนะคะสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ใครอยากจะดูก็ดูนะ <laughs> เล่นแบบว่าสบายๆเลย ไม่ได้ไหนดีวะตอนนี้หนูกำลังดูไลฟ์สดขายเสื้ออยู่ด้วยนะ <laughs> โคตรชิลเลยชิลเกินอัดไปดูไลฟ์ไป เราไปที่ map อีเนี่ยไอพวกแบบสวยๆเนี่ย แต่จริงๆแฟนตาซีกูดก็ได้นะคืออยากได้ที่มันสว่างๆเนี่ยมันจะตกหลุมปะวะ ดูยากเกินเอาแบบ ว่า นานๆอะไรเอาแบบว่าแบบที่มันใหญ่ๆอ่ะไอเนี่ย Ancient Sandbox นะคะWild West เหรอ Legacy แล้วกันกว้างสุดแล้ว มีหมดเลยทุกอย่างนะคะให้หนูดูก่อน Legacy เอาขึ้นมาหมดไม่ได้เหรอ มันเลื่อนได้ปะอ๋อ คอสตอมไมได้ เอาขึ้นมาให้หมดเลยค่ะอะไร นี่ Legacy มาไว้ตรงนี้แล้วก็ Good นะคะแล้วก็ Evil แล้วก็ Secret อ่ะโอเคเรียบร้อยเอาอะไรดี มาเริ่มกันที่หนูเละๆอยู่นี่ไลฟ์สด <laughs> โอ้หนูอยากเนี่ย Valkyrie นะคะจะเอามาแผงหนึ่งหนูไอคลิปก่อนที่เราไปลอง Legacy กันอะหนูดันชอบการสู้เป็นแผงๆเฉยเลยเว้ย <laughs> ก็เลยอยากจะมาเล่นแบบเป็นแผงแบบตามใจตัวเองนะคะ แล้วก็มันจะมีไอ Valkyrie ใช่ไหมมันเป็นแบบบินเราเอาเป็นแบบมันไม่สนใจนะฝั่งไหนชนะ Valkyrie โจมตีแบบบินเข้าไปแบบเร็วมากด้วยนะคะหนูจะเอาใครนะที่ต่อกรกับนางได้ถ้าเป็นไอตัวนี้อ่ะที่มันแบบว่าวงเวทตัวนี้ไม่ได้ว่ะถ้าแบบเข้าไปแล้วมันต้องโดนยิงตายนะนี่ Sword Caster นะคะเอามาแผงหนึ่ง reload ไว้ <laughs> โอเคลี่มึงตายแน่โอเคลี่นี่เป็นเหมือนศัตรูตัวฉกาจอยู่นะฝั่งนี้ 82,000 ไป โว้ว โอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้หนูกดผิดกดแล้วว่ากดชิปเหรอ ไปรีใหม่รีใหม่รีใหม่ มีกระตุกเลยอะทุกคนกระตุกเลยโอ้เดี๋ยว frame rate ตก frame rate ตกจริง <laughs> โอเคลี่โดนยิงตกตายหากันหมดเลยดูดาบดิโอ้ทุกคนสวยมากนี่เอาเป็นแบบปกคลิปไหมคนจะได้งงว่ามันคืออะไรวะ <laughs> เมื่อวานเล่น Food Truck ไปโคตรเหนื่อยเลยทุกคนตอนแรกจะอัด TABS ต่อเว้ยสงสัยมันจะเยอะไปว่ะคอมหนูไม่พออ่ะ <laughs> เอาซ้อนเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าแค่แผงเดียวพอนะคะแล้วก็ โอเคลี่ดูสิมีอะไรวะ มาแค่แผงเดียวพอแล้วกัน เฟรมตก <laughs> frame rate ตก แทงมันแทงมันเรียบร้อยแล้ว อันนี้เพื่อความสะใจล้วนๆโอเคต่อไปเราจะต่อก่อนใครไอตัวเวท ไอเนี่ยไหนวะคิวปิดเชียร์ลีดเดอร์เชียร์ลีดเดอร์เชียร์ลีดเดอร์แผงหนึ่งนะคะแล้วก็เชียร์ลีดเดอร์อีกแผงอันนี้หนูรู้นะว่าถ้ามันเอามาเหมือนกันนะมันจะแบบมันจะไม่รู้ผลนะแต่แบบดูอยากรู้ว่ามันจะทำอะไรกัน เย้เย้ <laughs> โอ้เหนื่อยตาย <laughs> เชียร์จนเหนื่อยตายกันไปเองนะคะอ่ะใครจะอึดใครจะถึกใครจะสู้เมื่อกี้จำนวนเท่ากันปะวะเหลืออยู่4คนสุดท้ายนะคะ มาดิ เหลือ3คนนะคะฝ่ายแดงเลยใครจะเชียร์จนสุดใจขาดดิ้นนะคะ ทุกคนได้ยินเสียงแบบ เฮ้ยตอนนี้น้ำเงินมาอยู่นะคะโอ้สีแดงถึกใช้เล่นนะคะใครเชียร์ จน เฮ้ย2 2 2 2ไม่ใช่3 2อยู่ว่ะเฮ้ยสีแดงฝ่ายแดงถึกเกิน2คนเนี้ย เฮ้ย ใจสู้มากเลย ใจสู้เอาเดี๋ยวนี้ อีกดาไปเนี่ย มาเชียร์จนตายอ่ะ เสียงกรี๊ด เฮ้ยฝ่ายแดงไปคนหนึ่งแล้วคนนี้เลยนิ่งเลยค่ะ เพื่อน เพื่อนฉันเพื่อนฉัน ฝั่งนู้นนะก็เหลือ2คนนะคะดูสิถ้าเขาอยู่คนเดียวจะยืนนิ่งๆเหรอ ก็คงเชียร์ไปเชียร์กันมานะคะโอเคเอาเป็นว่าฝ่ายน้ำเงินชนะ <laughs> อะไรวะเนี่ยฝ่ายน้ำเงินเยอะกว่าด้วยเอ้ยโกงโอเคต่อไปนะคิวปิดเหรอไอตัว secret อ่ะ <laughs> มันค่อนข้างที่จะมีอะไรที่มันแปลกๆนะคะ raptor ไอเนี่ยมี raptor ที่มันขี่ด้วยใช่ไหมนี่อะไรวะเนี่ย rider raptor นะคะ15คน15คนให้เท่ากันโอเคมาขี่ raptor สู้กัน มาย่า อู้ โห raptor ตายก่อนเลยอ่ะ นอนกองเลย โอ้ เฮ้ย ฝ่ายน้ำเงิน ส่วนมากรถ raptor มาชนกันตายก่อนค่ะ น้ำเงินชนะได้ไงวะ raptor โอ้โห น้อง งั้นลองเอาน้อง raptor มาชนกันดีกว่า ไม่เอาคนละ เอาแบบเยอะๆหน่อย 21 20 ตัวนะ ยังไง วัดกัน หุย เอาว่า แต่ตายง่ายมากเลยอะ กัดทีเดียวตายปะเนี่ย <laughs> Survivor นะเก็บไว้รอดมาได้ ตามใจฉัน เล่นตามใจฉันทุกคน ครึ่งชั่วโมง ต่อไป อะไรดีนะ ไอเนี่ย ตัวไหนนะ วอยโมนาชอะ ที่มันดูดวิญญาณแล้วก็ ฟาโร ฟาโรนี่ก็โหดนะ แบนเนอร์ มีคนบอกว่าให้หนูฝึกที่จะสั่งตัวละครได้ด้วยพวกแบนเนอร์อะไรแบบเนี้ย หนู พี่ขอไม่ไปถึงขนาดนั้นได้ไหมอะ <laughs> พี่ต้องฝึกเลยเหรอ ฝึกที่จะเล่นไอ้นี่เลยเหรออะไรเงี้ย อันนี้ไง อันนี้ธงเดินไว อันนี้ธงอยู่นิ่งๆใช่ป่ะ อะไรเงี้ย พี่คิดว่า พี่อ่านของหนูเรา พี่รู้สึกแบบปวดหัวแล้วอะ โทษ ขอไม่เล่นไปถึงนั้นนะ อันนี้อะไรเนี่ย ไอ้ที่มันเป่าลูกดอก โอ้โห อันนี้โคตรโคตรโหดนะ เอาอะไรดี เอากูดกับอีวิล อันเนี้ย Shadow Walker อะ เห็นบอกว่ามันลอยหลังได้ แต่ว่ามัน200ไง เลยดูกากไปหน่อย มัสคิปเปอร์ ไน มัสคิปเปอร์มาไหม ธนูงู 11 คน <laughs> โดนงูฉก มันฉกจริงใช่ไหม มันฉกจริงอะ รอดได้ไงวะ ฝั่งโน้นโดนฉกเยอะกว่า แล้วแต่ความแม่นของใคร บาริต้า เฮ้ย เบลโท เอาดิ 15 ตัวนะคะ บาโลทอ 15 ตัวมา พุ่ง แยกกันด้วยสีกางเกงนะ สีเข็มขัดดิ โอ้ หนู แบบไปดูไลฟ์ <laughs> โอ้ เหมือนบูจะชนะปะเนี่ย สงสารวะ เลสชนะนะ ไป ซุดกับทอนเราเคยเอามาสู้กันแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นแผงล่ะ เอา10คนนะคะ ทออยู่ไหนวะ ไอซีเคดอะน่าเอามาเล่นนะคะ เดี๋ยวทออยู่ไหนวะ อยู่ใน Legacy ปะเล่นใน Legacy นะคะ ทอ เฮ้ย แท้ง มีแท้งด้วยนะว่ะ ทอ10คนมา ใครชนะ อุ้ย กระเด็น เฮ้ย เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น <laughs> โซนกระเด็นโคตรไกลอ่ะ เมื่อกี้มันขอภาพสโลว์เลยค่ะ อะไรวะเนี่ย โอเคหนูเอาแทงนะคะ แทง2คัน แล้วก็อะไรมันจะสู้แทงได้วะ แทงมันโคตรโหด ถ้าเป็นนี้อ่ะ คนเดียวเป็นไง หุ้ย โห3 วินาที โหดจริงกระทิงแดงไม่เข้าด้วยโคชเชอร์ อันนี้ไอตัวอะไรวะ ที่มันเป็นตัดคอใช่ไหม Jester ยังไม่เคยเล่นเลยเว้ย คืออะไรวะ ลืม โอ้โห โดนตัดหัว Jester ทำอะไรนะลืม มันทำอะไรวะ มันมีมีดที่มือ เอาไป ต่อไป ลูคานู 10 โอเค อันนี้แล้วแต่ความแม่นของแต่ละคนนะครับ โอ้โห อันนี้คือโหลดไวมาก อันนี้หนูขอไอ้นี่ดีกว่า ลองกับไอ้พวกที่มันแบบมีเกาะ มาลองดูดิ มันจะแบบ reload นานแค่ไหน reload อยู่ reload อยู่ ถอยหลัง <laughs> ถอยหลัง reload <laughs> เอ้า ไม่ยิงแล้วเหรอ reload แล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว โห นานอยู่นะ reload นานอยู่ ถอยหลัง reload เอาโดน โดน โดน ถอยหลัง reload ยิงมัน สองคนนี้ โอเค โหลดนานอยู่นะ สอง ต่อไป อีวิล ไอ้นี่มันตัวอะไรนะ ตัวอะไรวะ ตัวนี้ เดี๋ยว เมื่อกี้มุมกล้องไม่ดี ระเบิดลมปากใส่กันเหรอ เฮ้ย แต่ว่ามันถึกอยู่นะ ไปโคตรไกลเลย แล้วเขาก็เดินมาใกล้ๆกัน แล้วก็ตะโกนใส่กันนะคะ เป็นคนที่ขี้โวยวายน่าดู ขี้โวยวาย ขี้โวยวาย ยัง มันยังไม่จบแน่นอนอ่ะทุกคน ไปก่อนแล้ว อีกนานตะโกนใส่กัน เป็นพวกแบบว่าโวยวายใส่กัน เฮ้ย เทควันโด มา เราเคยสู้กันแล้วนี่ เทควันโด นะคะ ใน Legacy ไม่เอา ไม่เอา คิวปิด Necromancer คุ้นๆนะ เพเซนเอล เพเซนเอลนี่ เอ้ย เพเซนเอลมันสุ่มนี่หว่า หนูชอบ มาเลย 12 คนนะคะ 12 คน โอเค มันจะสุ่มว่าจะมีใครออกมาจากกล่องนะคะ โอ้โห <laughs> อุ้ยแบบแต่ละอย่างก็ไม่ใช่เล่นนะ ราคาแพงนะคะ นี่ Necromancer Tank นะคะ แล้วก็แบบว่า Pirate เออ นินจาด้วย เฮ้ย อันนี้หนุก อันนี้หนุกว่ะ ว่าใครจะได้อะไรออกมา อีกรอบนึง หนูขออีกรอบนึง มันก็ซ้ำๆกันอะ Necromancer มาอีกแล้ว แล้วก็มี <laughs> บอลลูน ไอ้บอลลูนอะโคตรเกรียนเลยจริงๆนะหนูว่า อันนี้อะไรวะ อ๋อ อันนี้ไอ้ชน แคนนอน ก็ซามูไรใจแอนมา เอาว่ะซามูไรสองมือนะทุกคน ตุ่ม ว้าว ชอ โอ้ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ห้ามลุมนะ ห้ามลุม ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งน้ำเงินโดนลุมไปแล้วนะครับ โดนตีปังปัง สองคนนี้เป็นยังไงบ้าง เขาก็ถึกอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ เฮ้ย เรียบร้อยนะครับ หายากอย่างเงี้ย เฮ้ย สองคนนี้รับช็อตทุกคน ดู นี่หนูดู สองคนนี้นะรับช็อต รับช็อตหน้าปกนะคะ นี่ ถ่ายรูป นี่ หันมาถ่ายรูป เชะ ไป ไอใจแอน 3ตัวมา คนใส่กันเนี่ย เหมือนเคยเล่นแล้วใน Legacy เลย อุ้ย ต่อย อุ้ย ไม่ work ไม่ work ไม่ work อีกฝั่งหนึ่งต้องเป็น ถ้าเป็นซามูไรอ่ะ ไอแอนใครจะชนะ คน ซามูไรน่าจะไอ้นี่นะ เนี่ยแข็งแล้วอ่ะ ซามูไรแข็ง เฮ้ย ไหวเปล่า ฟันมัน ฟันมัน ซามูไรล้มไปหนึ่งแล้วค่ะ ไม่น่าสู้ได้นะ แข็ง โดนลุม ต้องน่าสงสาร ใครยังไม่ตายวะ ฟันไม่ได้เลยดูดิ โดนกระทืบ จับมือร่วมกัน ลุม โอเค เซนเซ เซนเซ หนูจำได้ว่ามัน reload เร็วกว่าไอ้นี่นะ จำได้ เดี๋ยววะ โอ้โห โอ้โห งั้นหนูไอ้นี่ดีกว่า frame rate ตกแน่อีกเลยกู frame rate ตกแน่ๆทุกคน เดี๋ยวหนูอยากรู้อ่ะ หนูว่าสู้ไม่ได้หรอก ไป อุ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดินช้าต้องมาใกล้ๆหน่อยอยู่ใกล้ๆกันหน่อยแล้วก็ฝั่งนี้เซเซ นี่ล่ะมาลุมมัน100 คนมา frame rate ดูไม่ทันครับ ดูถุงมือดิทุกคน ถุงมือมันแบบ กัน damage อะ โอ้ ถุงมือมันกัน damage ทุกคนที่เข้ามาเห็นไหมคะถุงมือมันแผ่ออกมาเป็นอย่างนี้เลยอะเชดอย่างเท่โอเคโชกุนเหรอโชกุนนี่ไม่เท่าไหร่บานชี ไปได้วะ ไอเมด <laughs> อันนี้คือตามใจฉันเลยนะ โอ้ยอย่างงี้สู้ไม่ได้ดิแข็ง เฮ้ย ถ้าสมมติว่าฝั่งแข็งสมมุติว่าไอเมดสู้กับจะลองดูนะคะว่าใครสู้กับฝั่งนั้นได้นะคะฝั่งนี้นะคะไม่ใช่ดินะ frame rate ตกก็ <laughs> ทำไมไม่มีใครสู้มันได้หนูอยากจะ มันเขี้ยวมันไส้มันเขี้ยวกี่คน9 10 10หนูว่าก็สู้ไม่ได้อยู่ดีอะ คน อุ๊ย damage เวทนะคะโดนตัวไปวะ damage เวทโดนหนูอยู่นะหนูว่า ได้ยินเสียงแข็งอยู่ เฮ้ย ยื้อได้นานอยู่นะ ว่ามันเป็น damage เวทไงแบบว่าไม่ใช่ damage ตรงๆ อุ้ยน่าลองมา อุ้ยโดนโจมตีก่อนยิงมันยิงมัน มี ฮะอย่างไวเนี่ยมันมีถุงมือนะคะกัน damage ไม่ให้เข้าถึงตัวได้มันเขี้ยวเหลืออะไรอ่ะไอ้นี่มันโอ้โหไม่รอดหรอกตายห่าเฮ้ยถ้าไอ้เนี่ยถ้าคนนี้อ่ะฮุกมาได้ปะ ดึงตัวมา ดึงไม่เข้าสักคนโอ้ยเซกตัสเซกตัส ฮีโร่เมื่อ EP ก่อนนะคะ100 คน กระเด็น ไม่ไหว วอตโมนาสโคโนเมนเซอร์เฮ้ยไอตัวนี้มาได้ไง ไม่ลบไปเหรอทออ่ะถ้าทอล่ะเป็น damage เวทนะคะทออยู่ใน Legacy ชอบลืมตลอดเลยโคมาสัก10สู้เทพเจ้าอ่ะอันนี้ อุ้ย เฮ้ยทอถึกอยู่ทอถึกอยู่ โอ้แต่ก็ไม่รอดเหมือนกันวะ เฮ้ย มีกระตุกมีกระตุก เมื่อกี้เห็นป่ะคอมันอย่างเงี้ย คอมันอย่างนี้นะโดนไฟอ่ะแทงอ่ะโอ้แทงก็สู้ไม่ได้แล้ว คลิปนี้เป็นการพยายามทำลายไอ้ Dark Prison ตัวนี้แหละ ถ้าซูเปอร์เราเคยลองหรอปะเออเคยลองสู้กันแล้วนะคะไม่เอาเสียเวลาเฮ้ยฟาโลอะฟาโล สายแบบตีมึนเฮ้ยอ้าว ดูพลังไม่ได้บังคับจิตใจไม่ได้เอาแล้วถ้าเป็นน้องตีมึนถ้าน้องตีมึนมาก็ไม่โดนอยู่ดีตีไม่โดนอยู่ดี ถ้าเป็นการโจมตีแบบนี้ไม่โดนหรอกต้องเป็นเวทนะคะอย่างกู๊ดไอตัวนี้อะเอามาแม่ง100 คนมา มันจะตุ้มอะ damage เวทก็ กันได้หรอถุงมือ โอ้โห นี่มันฝ่ามือ แล้วคนนี้ก็ยืนอยู่ <laughs> นี่มันฝ่ามือเทพเจ้า สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้หรอก เป็นแสนก็ไม่ไหว แล้วถ้ามันสู้ด้วยกัน เราเคยลองยังวะเคยแล้วนี่วะ เฮ้ย เอาวะ เอา ไปแล้ว เฮ้ยถ้าสองอ่ะ <laughs> โอ้ การ์ดจออย่าเพิ่งระเบิดอย่าเพิ่งระเบิดการ์ดจอหนูระเบิดแน่นะคะทุกคนเอาแค่นิดเดียวพอ8 คน โว้โว้โหกระจายนะคะ เอาดิ เขาก็ทืบพื้นทำไม ฝ่ายแดงเหลือ คนเดียวเหรอ2 คน กัน damage กันไปกัน damage กันมานะ เออ อ๋อฝ่ายแดงน่าจะแพ้ละโอเคไม่เสียเวลา พอแล้วยังกับ Dark Prison นะคะ มาดู Super Prison กันบ้าง อันนี้เป็นการต่อยนะคะ ใครจะสู้เขาได้ ถ้าเป็นซุดล่ะ อันนี้ถ้าเป็นเผาไฟอะ ต้องถอยหลังออกมาเลย ลองดิ เผาไม่โดนเลย มันเร็วจัด ยังอยู่เนี่ย อยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่ มันทำลายคนถือมังกรหมดเลยอะ ซูเปอร์แมน นั่น ใครจะไปตามมันทันวะ หนูคิดก่อนนะ ถ้าเป็นสายแบบรวดเร็วว่องไว โจมตีระยะใกล้ โจมตีระยะใกล้ โอ้โห ถ้าแช่แข็ง Balloon Archer ก็ไม่น่าจะยิงทัน Spooky Necromancer เหรอ เอา Necro มาสักแพ็คหนึ่งนะคะ ขอได้แปลงร่างสักคน มันไปไหนแล้ววะ นู่นอยู่นู่น หนีทำไมอะ มาแล้วนะ โอ้ ตั้งหลักไกลเหลือเกิน โอ้โห โดน damage อยู่ฝั่งเดียวนะคะ Necromancer นะคะ เพราะว่าเขาไปตั้งหลักไกลมากนะคะ ตอนนี้อยู่ไหนวะเนี่ย แถวนู้นเหรอ ไปทำอะไรวะ อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ ติดบั๊กเหรอ ก็ไม่ใช่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย มีเสียงยาด้วย แปลงร่างสักคนไหมเนโค เฮ้ย เนโคยื้อได้นานอยู่นะคะ เฮ้ย หรือว่า Necromancer จะเป็นโจมตีระยะไกลนะคะ เสีย ค่า นะคะ อุ้ย กงจักรกระจายเลย เหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือ2มันอยู่ไหนวะ มองไม่ทันเลยอะ มันกระโดนสะกดนะคะ แต่ก็แพ้อยู่ดี โอเค ว่าประมาณนี้แหละ <laughs> เล่นตามใจฉันวะ ตัวนี้คืออะไรวะ ตัวอะไรอะ โยนกงจักร เป็นผู้หญิงด้วย ไอผีเสื้อนี่เป็นไอนี่ใช่ป่ะ วงล้อม ลองดู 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 โจมตีด้วยอะไรวะ อ๋อ วงเวท อะไรจะตายวะ เฮ้ยเริ่มแตกวะ เออ เฮ้ยแตกแล้ว เริ่มแตกแล้วเริ่มวงแตกนะคะ เอีย เสียงเขาแบบ อี คำว่ายา โอเคนะคะทุกคนในที่สุดเราก็ได้เล่น sandbox นะคะ ถ้าใครอยากให้หนูเล่นแบบไหนก็บอกมาได้นะ multiplayer นี่ส่วนมากไม่ค่อยได้เจอใครหนูบางทีว่างๆหนูก็นั่งลองดูว่าจะมีใครมาเล่นกับหนูไหมแต่ก็ไม่มีเลยนะคะจริงๆแล้ว custom content คืออะไรวะดาวน์โหลดได้หรอหนูว่าน่าจะมีพวกนี้บ้างเหมือนคล้ายๆกับโหลดการต่อสู้มาได้อะไรอย่างงี้นะคะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้หนูด้วยนะกด subscribe ถ้าใคร พอใจนะคะก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ อยากให้ตัวไหนสู้ตัวไหน เรามาดูกัน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย